สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม วาดภาพสีเทียน หน่วยสี แต่จะวาดเป็นอะไรนั้น เด็กๆต้องไปติดตามกันดูนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ สีเทียน กระดาษ เอ สี่ และดินสอนะคะเด็กๆค่ะเราก็เตรียมกระดาษ เอ สี่ มาวางไว้เป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาเริ่มลากเส้นแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ อ่า หลังจากนั้นเรามาเติมหูสองข้างนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาวาดเป็นรูปคนกันนะคะเด็กๆ เติมตา เติมจมูก เติมปากนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเติมผมนะคะ เด็กๆจะวาดแบบไหนก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลย อ่า แล้วต่อไปเราก็จะมาวาดเป็นลำคอนะคะ แล้วก็วาดเป็นเสื้อผ้า เป็นแขนและเป็นขานะคะ เราก็มาเติมให้เป็นเสื้อผ้าแบบนี้ก่อนเลยนะคะเด็กๆ อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปเติมแขนให้กับเจ้ามนุษย์ตัวนี้กันนะคะซึ่งแขนของเรานะคะก็จะมีนิ้วมือทั้งหมด ห้า นิ้วแบบนี้เลย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเติมกางเกงให้กับเจ้ามนุษย์ตนนี้กันนะคะ หลังจากนั้นก็มาวาดขากันค่ะเด็กๆ แล้วก็วาดรองเท้าหรือว่าเท้าของมนุษย์ได้เลยนะคะค่ะเด็กๆนะคะสามารถวาดได้ตามจินตนาการเลย แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ คุณครูก็จะตกแต่งโดยการเติมกระดุม เติมคอปก ให้ชุดดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาระบายสีกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากระบายสีเนื้อลงบนผิวของเจ้ามนุษย์ตัวนี้ เจ้ามนุษย์ตัวนี้มีผิวขาวเหมือนสีเนื้อนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า ค่อยๆระบายไปเลยนะคะเด็กๆ ระบายระบายให้ครบทุกส่วนเลยนะคะ ระบายระบายระบายแบบนี้ไปเลยนะคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไประบายผม ผมของเจ้ามนุษย์ตนนี้จะมีสีดำ คุณครูเลือกเป็นสีดำนั่นเองค่ะ เราระบายระบายไปเลยนะคะเด็กๆ ค่ะก็ระบายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาระบายสีตกแต่งเสื้อผ้าให้กับเจ้ามนุษย์ตนนี้กันนะคะ ซึ่งคุณครูจะเลือกเป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเติมกระดุมสีเหลือง อ่า กางเกงเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีลงไปด้วยนะคะ คุณครูนะคะเลือกเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆนะคะสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเด็กๆได้เลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็ระบายส่วนต่างๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าว สวยงามมากเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆนะคะ อย่าลืมไปลองวาด ลองระบายสีกันดูนะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ